สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับเกม Dragon Star Varnir นะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเพิ่งไปเที่ยวในเมืองมานะคุณผู้ชม
腹ごしらえでもするか。
แล้วก็เราไปเที่ยวในเมืองเพราะว่าจะไปตามล่ามังกร สุดท้ายมังกรหนีกลับมาที่วัด เราก็เลยกลับมาที่วัดดาวใต้นะคุณผู้ชม แต่ว่าคุณผู้ชมก่อนอื่นนะคุณผู้ชม เราขออันนี้ก่อนนะ เราขอมาดูน้องก่อน เนี่ยคุณผู้ชมน้องรถ
ちょっと
ทำไมแต่ละคนลดเร็วมากเลยล่ะจ๊ะหนูหนู
気分がなんだか頭が痛いのです。
ทำไมหนูหนูลดเร็วอย่างนี้ ต้องกินแล้วมั้งเนี่ยฮะ คงไม่มีทางเลือกเราต้องกินเนาะอ่ะกินก็กิน กินจ้า
ありがとうなのです。
โอเค
満腹。
ยังไม่ขึ้นอ่ะได้ของมานิดนึงแต่ว่ายังไม่ได้ขึ้น
これ、お礼。なんだか
ยัง
頭が痛いのです。
อันไงดีเนี่ยอ่ะสองชิ้นดิ
ありがと
แฮปปี้ยังจ้ายังหน้าเหลืองอยู่เหรอ
うなのです。
หน้าเหลืองอยู่คุณผู้ชม
なんだか頭が痛い。
อ่ะ อุ๊ยแต่ว่ามันจะ
おいしいのです。
เดี๋ยวมันจะเต็มอ๋อหน้าสีฟ้าแล้ว อ่ะถ้างั้นเอาให้เต็มหลอดหน้าสีฟ้า แต่ว่าจะไม่ให้มังกรมันโตนะ
おいしいのです。
แค่ทำให้อารมณ์มันดีเฉยๆนะคุณผู้ชมเนาะ แบบนี้น่าจะโอเคแล้วไหม อันนี้เดี๋ยวมังกรโต อันนี้ล่ะ อันนี้เอาเลือดมังกรนิดนึง เอาให้เกือบเต็มเกจเนาะ มันจะได้เราบอกว่ามันจะทำให้ช่วยลดช้าๆไหม หรือมันก็ไม่ได้ทำให้ช่วยลดช้าลงวะคุณผู้ชม ไม่รู้เหมือนกันเนาะ <laughs> อ่ะเล่นมั่วไปก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมเนาะ
なんか頭が痛い。
ฮ่อฮ่อฮ่อ ได้เลยจ้า ได้ Fortune Wish
腹いっぱいだ。くそ、なんか頭が痛い。
อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะ ฮ่อฮ่อฮ่อ อ่ะสีฟ้าแล้ว เหมือนกัน
ちょっと気分が悪いな。
ชิเตะ
残さないように。
โอเค โอเค
お腹い。
เอาอีกหน่อย
ちょっと
ประมาณนี้แล้วกันเนาะ
気分が悪いな。
หรือเราควรจะให้มันกินน้อยๆก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมเราก็ไม่รู้มันควรจะให้กินเยอะให้กินน้อยเนี่ย แต่ถ้าให้กินเยอะมันก็ อ่ะคุณผู้ชมถ้างั้นอันนี้เรา จะให้มันแค่แบ
残さないように。
บสีฟ้าต้นๆแล้วกันนะ จะได้ถือเป็นการทดสอบไปด้วย
ちょっと
เชเตอ
残さないように。
เชเตอ โอ้ก็ยังอีกนะ <laughs> มันก็เกือบเท่าๆกันเลยนะงั้นน่ะ โอเคเขาถือว่า PO ให้น้อยกว่าคนอื่นเขาก็แล้วกันนะคุณผู้ชมแล้วมาดูซิว่าอารมณ์แปรปรวนของแต่ละคนจะเท่ากันหรือเปล่าเนาะ แล้วก็อ่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปวัดดาวใต้กันดีเอ๊ะเดี๋ยวคุณผู้ชมขอนิดนึงนะ ขอเข้าไปเช็คอาวุธนิดนึง ว่ามีอะไรที่เราควรจะต้องซื้อเพิ่มหรือเปล่า
よく何が欲しいの？
อ่ะคุณผู้ชมฮะเรียบร้อยแล้วเนาะไปวัดกันดีกว่าคุณผู้ชมมาจัดการจ้า จริงๆเราใช้ เอ๊ะจริงๆเราว่าเรามีเวทที่แบบสามารถไปที่ เนี่ยคุณผู้ชมเรามี Memory Jump เนาะใช้ได้ไหม นี่คุณผู้ชม South Star Temple Depths คุณผู้ชม ไปเลยจ้า <laughs> จำเลยจ้า อย่างนี้ใช่ไหมที่เขาบอกว่าเร็วกว่า อุ้ยตกใจ <laughs> นึกว่าอะไร อ่ะคุณผู้ชม เราจะต้องออกไปสู้กับบอสแล้วนะคุณผู้ชมตื่นเต้นจังเลย เราขอ save อีกทีหนึ่ง save ก่อนนะจ๊ะ save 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 อันไหนดี อันนี้แล้วกันนะ แล้วก็ไม่กลับไปหน้าเมนูนะจ๊ะอ่ะคุณผู้ชมไปกันดีกว่านะ ฮัลโหล มังกรตัวนั้นกลับมาหรือยังจ๊ะ อ้าว คุณผู้ชม ไม่เห็นมีเลยล่ะ อ้าว มังกรเปลี่ยนที่อยู่เหรอ อ้าวกรรม
見えないものを
<laughs> มังกร
見る。
เธอไปเตะอยู่ตรงไหนของวัดดาวเหนือเนี่ย
消えろ。
เดี๋ยวเปลี่ยน
交代、私が行くわ。
เอาของก่อน เอาของก่อน อ่ะสิ
燃えなさい。
ได้เลยจ้าได้ scale golden scale นะ คุณผู้ชมไปต่อ เดี๋ยวนะ ใช้ตัวนี้อ่ะ
私に任せろ。お、いいな。
โอเคไปอ่ะคุณผู้ชมไม่มีหรอ เราอุตส่าห์มุ่งมาตรงนี้เลยนะ
役立つな。
แต่คิดว่า ต้องไปตรงไหนต่อเนี่ย แปลว่าต้องเดินหาใหม่เลยนะคุณผู้ชม โอ้โห เสียใจ อ๋อ คุณผู้ชมแต่มันมีเครื่องหมายตกใจให้เรานะ เดี๋ยวค่อยๆไปตามเครื่องหมายตกใจกันแล้วกันนะคุณผู้ชม เผอิญระหว่างทางเก็บของไปด้วยนะ
よっと。
ไอตัวนี้ไม่อยากยุ่งอ่ะ เสียงอะไร เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรไหมคุณผู้ชมเสียงติง ต้องไปทางไหนล่ะเนี่ย ไปทางนี้นะ
よっと。
บินไปเลย
ほい、粉砕。
ได้อะไรไหมไม่ได้หรอ อุ้ยน่าจะใกล้ตรงนั้นแล้วคุณผู้ชมใช่ไหมน่าตรงไปเลยตรงไป
役立つな。
ตรงนี้เหรอไม่เก็บก่อนเก็บก่อน
取っとくか。
แล้วก็น่าจะอ๋อตรงนี้ไม่ใช่นะคุณผู้ชม
よっと。
บินไปจ้า
ほい。
ตรงไหนล่ะ
取っとくか。ほい。
ตรงไหนตรงนี้บินไปได้ไหม
よっと。ほい。
บินไปไม่ได้นะ โอ้โหคุณผู้ชมอันนี้มันต้องเข้ามาจากอีกฝั่งนึงอะ โอ้โห ไม่ได้นะตรงนี้ไม่ได้อะไปแล้วไปทางไหนวะทางขวานี่มันก็ตันไม่ใช่เหรอ
よっと。ほい。
ถูกไหมทางขวามันตัน
よっと。よっと。ほい。
อันนี้ก็ไปได้ปะ อันนี้ไปไม่ได้เนาะถึงแม้เราจะขี่ไม้กวาดไปได้แต่เราก็ไม่สามารถบินข้ามไปได้
よっと。よっと。ほい。
โอ้โหไปทางไหนเนี่ย
よっと。よっと。よっと。
โอ้ทำไมบินขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ล่ะ
ほい。
ต้องยังไงเนี่ยคุณผู้ชม หรือว่าไปทางขวาตรงนี้เนาะ อาจจะเป็นขวานี้ก็ได้ อ่ะ
よっと。
ไป
よっと。ほい。
ถึงหรือยัง เอาของนิดนึงนะ ของอะไรก็ไม่รู้จะเอาไปก่อนนะคุณผู้ชมนั่นแหละ ใกล้แล้วคุณผู้ชมเอ๊ะ คุณผู้ชมอันนี้มันก็ทางเดิมนี่นา ใช่ไหมอ่ะ เราหลงทางแล้วนะเนี่ยคุณผู้ชม โอ้ตายตายตาย <laughs> ขออภัยคุณผู้ชม เดี๋ยวหาทาง เดี๋ยวตัดคลิปดีกว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวจะยาวไปเนาะ เดี๋ยวตัดแล้วก็หาทางไปดีกว่าว่าจะไปทางไหน
いものを見る。
ฮัลโหลคุณผู้ชมฮะ
これは使えそうだ。
เราคิดว่า map dungeon เนี้ยมันน่าจะเปลี่ยน map แหละคุณผู้ชม
消えろ。
เราเลยหาทางออกไม่เจอสุดท้ายก็เลยออกแล้วก็เข้าใหม่มาหมดเลยนะคุณผู้ชมเนาะ แปลว่าไอ้ตรงแท่นตรงนั้นน่ะเหมือนเป็นห้องที่แบบไม่สามารถไปไหนต่อได้แล้วเหมือนทุกทางมันตันหมดเลยคุณผู้ชม ก็เลยแบบเสียใจเราโดนหลอกเราเสียเวลาไปต้องนานนะคุณผู้ชม แต่ว่าไม่เป็นไรนะ เราจะไม่เสียใจนาน เราจะไปซ้ายหรือขวาดีล่ะคุณผู้ชม แทงมันก่อนแล้วกันนะ
行くぞ。
<laughs> อ๋อกากอยกากอยไม่ค่อย
やってやる。
น่ากลัวเท่าไหร่นะคุณผู้ชม กากอย
いただき。
โอ้แต่ว่าก็นานเหมือน
私の番ね。
ถ้าสู้ก็สู้นานเหมือนกันนะ แต่ว่ามังกรมันแพ้กากอยมันแพ้ตัวนี้เนาะ
食らいなさ
แพ้เมนิซ่าตี โหตี 2 รอบเลยเหรอ
い。行くわよ。
อ่ะ แล้วก็ attack ตัวนี้อย่าเลย เอาไฟแล้วกันนะ ตัวนี้ต้องไฟเป็นหลักนะคุณผู้ชม 1,000
任せろ。
แล้วก็ตัวนี้ก็ธาตุมืดเป็นหลักเนาะ 1,100เห็นไหม
覚悟しなさい。
แล้วก็อ่ะ ตีอีกทีจ้า 1,100ยังไม่ตายเหรอเนี่ย
そう。
โอ้ย โอ้ย ชักเยอะนะ
覚悟はできた？
ชักเยอะนะ <laughs> เริ่มแบบเริ่มเคืองแล้วนะ
倒れちゃダメよ。
โอ้โห มิเนซ่ายังไม่มิเนซ่าอีกเหรอ
やってやる。
อ่ะ ตีปกติแล้วกันนะ คิดว่าน่าจะตายแล้ว อ่ะ ตีไป โห ตีแบบว่า
フィニッシュ。頑張れば。
ขอฮิวดีกว่าคุณผู้ชมเนาะ ฮิวปาร์ตี้ทุกคนเลยดีกว่า เพื่อความ safe นั่นแหละ
そうね。
อะไรเนี่ย อ่ะ ตีเราอีก400อุ้ย โอ้โหดีนะที่แบบเราตีไปก่อนน่ะ
私の番ね。
เราฮิวไปก่อนน่ะ
これでどう？
โอ้ น่าจะใช้ดีวอลนะคุณผู้ชมน่าจะขโมย
あら、
skill
もうおしまい？
อ่ะ ไม่เป็นไรไปต่อ โอ้ยคุณผู้ชม ขอเพิ่มเลือดนิดนึงนะมินิซ่า เอ๊ะ จริงๆใช้อันนี้ก็ดีนะ โอเค ไปคุณผู้ชมเรียบร้อย เราควรจะไปซ้ายหรือไปขวาดี เราไปซ้ายเนาะ เราจำได้ว่าเราไปขวามาทีนึงแล้ว แล้วก็ map มันเปลี่ยนนะเนาะคุณผู้ชม เราก็ไม่รู้มันเปลี่ยนขนาดไหน เปลี่ยนแค่ชั้นในสุดหรือว่า อ๋อ อันนี้ทางตัน <laughs> โอเค ไปด้านขวาแล้วอะ ไปด้านขวา คุณผู้ชมเรามาถูก map ใช่ไหมเนี่ยฮะ
で、ほほう。
ไปถูกแมปเนาะคุณผู้ชมถูกแมปใช่ไหมไม่ได้มาวัดดาวเหนือแทนนะเนี่ยฮะ ถ้ามาวัดดาวเหนือแทนนี่จะฮามากเลยคุณผู้ชม ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคุณผู้ชมขอ <laughs> ออกไปดูก่อนนะว่า
よっと、ほい。
มันดูตรงไหนวะมันดูในนี้ได้ไหมว่าอยู่ที่วัดไหน อ๋อนี่ไงด้านซ้ายบนอันเนี้ยถูกแล้วคุณผู้ชม <laughs> ตายแล้วระแวงขนาดนั้นเลยนะระแวงว่ามาถูกวัดหรือเปล่า อ่ะมุ่งหน้าไปที่ด้านในสุดของวัดนะคุณผู้ชมนะ ต้องไปตรงฝั่งไหนเนาะ อันนี้
粉砕。
แล้วกันเนาะ
役立つな。
โอเคไปโอ้ตรงนี้
取っとくか。
มีที่ใช้ต้องใช้เซลฟี่ทำลาย barrier ด้วย อ่ะเดี๋ยว
見えないものを見る。
อ๋อเป็นของนะเอาไว้ฟาร์ม
交代で私
ฝากด้วยจ้าโอ้อาตีมันก่อนแล้วกัน
かかってきなさい。
กาเดียกับไอซ์ดราก้อนนะคุณผู้ชม
私の番だ。
อันนี้โหอันนี้ต้องไฟเหรอ เดี๋ยวนะเลขตัวหนึ่งล่ะ อีกตัวนึงโอ้ไฟคู่เนาะคุณผู้ชมไฟคู่ทั้งเราใช้ทันโดไปก่อนแล้วกัน
甘く見ない。
ชอบทันโดเพราะว่ามัน knockback พวกนี้ได้
行くわよ。
นั่นแหละแล้วก็มาแม่แห่งไฟแล้วจ้ะ จัดการตัวหนึ่งไปก่อนแล้วกัน โอ้
やってやる。
น่าจะขโมยได้แล้วนะคุณผู้ชมเรามีไฟด้วยนี่โอ้
よっはん。
โอ้ขโมยได้อ้าวเราเคยขโมยไปแล้วเหรอ <laughs> เสียดาย โอ้ 400เราว่าเราน่าจะมีไฟอะดีวอลซิ
鼓動を感じる。ダメ。
600
私の番ね。
อ่ะ แม่แห่งไฟจัดการจ้า
倒しちゃダメよ。
1,500
やってやる。
เอาแม่แห่งไฟอีกรอบ หูกัดเกตเคลียร์เกตมันยังขึ้นไม่เยอะเลยนะคุณผู้ชม อุ้ยมันทำอะไรอ๋อมันเอามันบัฟ
鼓動を感じる。
อู้ เมเลซ่าโกรธแล้วนะ
私の中の竜。
เมเลซ่าโกรธนี่แต่เมเลซ่าธาตุน้ำเนาะมันไม่มี
わけにはいかないの。
ไฟแรงๆเพราะเราเอามันเป็นตัวฮิลกับตัวคืนชีพไป
あなたは今から終わる。
โอเคมาจ้ะเอาไงดีเนาะ ตีไม่ได้ ทั้งนั้นลองดีวอลดีกว่านะคุณผู้ชมเนาะดีวอลธาตุไฟ
くらう。
100% แล้วนี่ได้เกาเดียมาแล้วคุณผู้ชม
さあ、先に進みましょう。
โอเคชนะสวยๆนะจ๊ะโอ้31 แล้ว
これでもっと楽しめるわ。
อ่ะเก็บของกันดีกว่า เก็บของ แล้วก็เก็บของ อ่ะเก็บของอีกนิดนึง เดี๋ยวเปลี่ยนตัวเป็นคาริคาโล
私に任せろ。
อ่ะบินดีกว่าคุณผู้ชม
よっと。
หาทางไปต่อซิต้องไปตรงไหนด้านขวาแหละด้านขวาเรายังไม่ได้เก็บของ
よっと。
อุ้ยโอ้ย ด้านขวาด้านขวา
役立つな。
อันนี้อีกอัน
ほい。
ไป
せい。
เราเคยผ่านมาตรงนี้หมดแล้วเนาะคุณผู้ชมเนาะ
役立つな。ほい。
ด้านซ้าย
そこだ。
ด้านซ้ายเราก็ผ่านมาหมดแล้วเนาะคุณผู้ชม
か。よっと。
ほい、そこだ。
อ๋อเก็บของไปด้วยนะจ๊ะ หรือเราจะไม่เก็บของดีนะคุณผู้ชม <laughs> จะได้เร็ว
役立つな。よっと。
แต่แหมคุณผู้ชมของพวกนี้มันต้องใช้อะเผื่อต้องใช้เนาะเผื่อของมันต้องมีเนาะ
取っとくか。
เอาล่ะน่าจะใกล้ถึงแล้วนะตรงนั้นยังมีหีบที่เราไม่ได้เปิดอยู่เป็นสัญญาณที่ดีว่าถึงทางใหม่ที่เรายังไม่เคยเจอ
役立つな。
ต้องซ้ายถูกไหม นี่แหละคุณผู้ชม
何？
Earthworm นี่ใช่ป่ะ
遊んであげるわ。
Great Worm สิไม่ใช่ Earthworm น่าจะแพ้ดินใช่ป่ะอ้าวแพ้ลมเหรอ
行くぞ。
แพ้ลมใช้ลมจัดการเลยจ้า 1,800
私の番ね。
ใช้ลมทอร์นาโด โอเคไหม แล้วโอ้500อู้500แรงอยู่อุ้ยติดคริ 8
私の番ね。
อุ้ยโกรธแล้วนะทอร์นาโดไปเลยจ้า
倒れちゃダメよ。
1,300 1,300 เด้งไป
竜が来る。
ทอร์นาโดอีกที
くらえ。
เฟียเกตเต็มได้ยังเนี่ยนั่นแหละเต็มหลอด400
一気に決める。
600นั่นแหละ
次はよし、
เรียบร้อย
解消だ。
โอเค
私はもっと強く
โอ้มิเนซ่าอัพคาริคาโลอัพคุณผู้ชมเดี๋ยวเราขอเอ๊ะ
強くなった気がするな。
โหชาลอตแบบว่า <laughs> เพิ่มเลือดก่อนดีไหมคุณผู้ชม skill ของ นี่ใช้ Big Heal Party ได้ปะ เนาะ โอเคโอ้ทุกอันเต็มแล้วคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ชมเดี๋ยวนะ เราลองมานึกดูนะเหมือนกับ skill ของมิเนซ่าเนี่ย ที่เป็นเกี่ยวกับเวทนะคุณผู้ชม ไม่เจอไอ้ที่กลัวน้ำเลยถูกไหมเราเจอกลัวแต่ไฟนะกับลมถูกปะ เนาะเพราะฉะนั้นเปลี่ยนเป็นลมดีกว่าเปลี่ยนเป็นไฟดีกว่าเนาะน่าจะได้ใช้มากกว่า ในหมายถึงใน dungeon นี้นะ ถ้า dungeon อื่นเนี่ยค่อยปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมนะคุณผู้ชม
これは使えそうだ。
อ่ะไปกันดีกว่าตัวนี้มายืนดักแต่เราจะไม่สนใจนะเราจะทำเป็นมองไม่เห็น
消えろ。
เราไม่เคยมีความแค้นอะไรต่อกันนะเราก็ไม่ควรจะตีกันโอเคไหมจ๊ะ
粉砕。
อันนี้
取っとくか。
ด้านซ้ายเราไปมาแล้ว ไม่ใช่ด้านขวาเราไปมาแล้วไปด้านซ้ายดีกว่าคุณผู้ชม
役立つな。
โอเคด้านซ้าย ด้านซ้ายไปด้านซ้าย
ほう。
อู้หู
取っとくか。役立つな。
แล้วก็ขวาต่อ รู้สึกถ้าขวานี่หรือจะมีหีบให้เรานะไปเก็บหีบนิดนึงแล้วกันนะคุณผู้ชมเนาะ
役立つな。見えないものを
มีหีบซ่อนไหมหน้าแอบซ่อนอยู่คิดว่าเราไม่เห็นหรอ
見る。これは使えそうだ。
ซิลเวอร์โซมาอะไรก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยว
お、
อันนี้โอ้ได้ 5,000 ดีมาก
いいね。
เราแอบหนี <laughs> มุมแล้วกันเราขี้เกียจตี เนาะไปเลยไปเลย แล้วก็อันนี้เก็บของไปเรื่อยเรื่อยๆเก็บของไปด้วยเรื่อยๆนะ
取っとくか。
น่าจะใกล้ถึงแล้วนะคุณผู้ชมเนาะเพราะมันก็เข้ามาลึกระดับหนึ่งแล้วเนาะ น่าจะใกล้ถึงเต็มทีแล้ว
役立つな。
โอเคไหมอ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวขอไปเก็บ เลี้ยวขวาไปเอาหีบอ๋ออันนี้เราเคยมาสำรวจแล้วซึ่งก็ไม่ได้อยู่ดี เอ๊ะคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดเราไปตรงนี้ คุณผู้ชมโผล่มาตรงนี้เนาะ โผล่มาตรงนี้แล้วก็ต้องไปตรงไหนล่ะ
粉砕。
อันนี้เราว่าเราเคยไปมาแล้วถูกไหมอ๋อยังไม่เคยไปเนาะ
見えないものを
ไม่เคยไปเซลฟี่ช่วยหน่อยเซลฟี่
見る。
行くぞ。消えろ。
นั่นแหละอุ้ยตี <laughs> ตกใจ
油断しない。
กาวทรอสเหรอ ตีเราก่อนด้วยอ่ะโอ้500โอ้300
覚悟しなさい。
แพ้อะไรจ๊ะโอ้แพ้ธาตุมืด แพ้ธาตุมืดเหรอเราไม่มีธาตุมืดอ่ะ เอาไงดีอ่ะเอาหินไว้ก่อนแล้วกันนะ <laughs> ไม่มีธาตุมืดไม่ได้เอาธาตุมืดมา
覚悟はできた？
อันนี้ตัวนี้มีธาตุมืดแล้ว
消してあげる。
โอ้1,200อู้คาริคาโล
いまいましい竜よ。
เจ้าแม่แห่งธาตุมืด Dragon Awaken แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นมังกรตัวนี้ไม่รอดแน่นอน
私に力を貸せ。
ไม่รอดแน่นอนนะจ๊ะ เตรียมตัวตายได้เลยนะจ๊ะมังกร
これで殺せる。
ฉันพร้อมแล้ว <laughs> เอาล่ะดีวอลธาตุมืดด้วยคุณผู้ชมไม่มีอะไรที่มันจะต้านเราได้แน่นอน
一撃必
หา
これで終わりだ。
ตายไหม อุ้ยยังไม่ตายเหลืออีกนิดเดียวอ๋อตายนึกว่าจะไม่ตาย โอเคเรียบร้อย
余裕余裕。
โยยูโยยูนะ
なんだかいい気持ちですわ。
โอ้ลาพเนต level up ดีเลย อ่ะแล้วก็มาเก็บหีบกันดีกว่าคุณผู้ชม
なかなかだな。よし、
Star
もらっておこう。
Flash Spear โอเคไป น่าจะขวาเนาะไปขวา
はっ、ゲットだ。
โอ้ของ ลังเยอะเลยนะคุณผู้ชมแต่ว่า
どうだ。役に立ちそうだ。
เราไปทางขวาแล้วกันนะคุณผู้ชมนะทางขวาเราน่าจะไม่เคยไปหรือเปล่า
これは
น่าจะไม่เคยไป
ゲットだ。
อย่างน้อยก็ในแมปนี้ยังไม่เคยไป
これは
แล้วก็ น่าจะใกล้ถึงแล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปตรงหน้าแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็น่าจะถึงแล้วไหม
ゲットだ。
เนาะ
役に立ちそうだ。
น่ะคุณผู้ชมลองดูในแมปอุ้ยตกใจนั่นไงคุณผู้ชมเดี๋ยวเราขอเซฟก่อนนะคุณผู้ชม ตื่นเต้นตื่นเต้น จะถึงบอสแล้วนะคุณผู้ชมหลังจากเดินมานานหลงทางมานาน อ่ะคุณผู้ชมฮะเราพร้อมแล้ว เราจะออกไปสู้แล้วนะคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าจะ โอ้โหมาอยู่ตรงกลางตรงนี้เลยเนาะ อ่ะอยู่ตรงกลางเลยอีเวนต์
ゲットだ。
เอ๊ะหรือยังไม่เจอก็ไม่รู้นะ
役に立ちそうだ。
อ่ะลองดูก่อนแล้วกันนะจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมโอ้ยังไม่เจอเนาะ
ここらでやっと半分くらいか。
เฮ้อ ฉันว่าพวกเราก็มาถึงครึ่งทางแล้วสินะ
ああ、そんなところだと思う。
ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ
ラポネット、体調は大丈夫かしら？
ลาพเนตเธอเป็นไงบ้างจ๊ะ
え、問題ありませんわ。
ฉันก็โอเคนะคะ
今度という今度は守護竜との対決が控えているし、極力体力を温存しながら進んでいきましょう。
ครั้งนี้พวกเราจะต้องต่อสู้กับมังกรการเดียนเลยนะ เพราะฉะนั้นก็พยายาม รักษาพลังงานไว้ก็แล้วกันนะ
ああ、了解だ。
รับทราบครับ โอ้โห คุณผู้ชม เราอุตส่าห์
ここは。
นึกว่าจะมีอะไรที่แบบว่า แล้วเราต้องไปตรงไหนตรงนั้นเหรอ อุ้ยคุณผู้ชมเดี๋ยวมีหีบอยู่ตรงนี้ เอาหีบก่อนนะ โอ้เดี๋ยว
私見えないものを
แปลงร่างไม่ใช่แปลงร่าง
見
ใช้ร่างนี้ด้วย
る。役立つな。
โหของเยอะเลยนะคุณผู้ชมเนาะ
消えろ。もらっとくか。消え、おほう。
มี Star Music Box คืออะไรก็ไม่รู้นะคุณผู้ชม
消えろ。
แล้วก็อันนี้อะไร อ่ะ
交代ですわね。
โอเคจ้า
床よ、姿を現せ。
จัดการนะจ้าลาพเนต
いいものですわ。
ไม่ใช่ลาพเนตสิ หรือลาพเนต ลาพเนตนั่นแหละ งง <laughs> งง อ่ะเดี๋ยว
私が行くぞ。
ต้องต่อสู้กับตัวนี้ก่อนนะจ๊ะ
私に任せ。
私に任せ。見えないものを
ตีเลย
見る。
ตี
絶対に勝ってみせる。
Platinum Star นะ
やってやる。
ตัวนี้โอ้โหดักธาตุมืดเหรอ ธาตุมืดนี่มาถูกตัวมากเลยจะธาตุมืด ลาก่อน เอา 1,600อันนี้ไม่มีธาตุมืดอ่ะ
頑張るわ。
อันนี้เอาธาตุไฟไปแล้วกันนะ เพิ่มความร้อนแรง 1,300
行くわよ。
อันนี้ธาตุมืด
倒れちゃダメよ。
เท่าไหร่จ๊ะ 1,200 เอ๊ะ ทำไมธาตุไฟเมื่อกี้แรงกว่าวะฮะ <laughs> อุ้ยทำอะไรน่ะ อ๋อ เสีย 500อ่ะธาตุมืดอีกรอบ
任せろ。
เกรดยังไม่เต็มเลยนะคุณผู้ชมเนาะ 1,500
私の番ね。
อ่ะธาตุมืดธาตุมืดอีกรอบน่าจะเต็มแล้วไหม
消してあげる。
เต็มยัง โอ้โหยังไม่เต็มอีกเหรอ
覚悟しなさい。
อ่ะ เอาไฟอ่ะต้องเต็มแล้วมั้ง
甘く見ない。
โอ้ยยังไม่เต็มอีกอ่ะ โอ้ยเรียกตัวใหม่มาอีกแล้ว อุ้ย 700แต่น่าจะตายได้แล้วมั้ง
やってやる。
อ่ะคุณผู้ชมเราขอธาตุมืดอีก ตายไหมโอ้โหยังไม่ตายอีกเหรอ
いない
วิพอยรัชแล้ว ต้องตายได้แล้วนะ นั่นแหละ เลิศ
次はドイツだ。
私の中の竜
แล้วก็ดีวอลนิดนึงแล้วกันนะไอตัวนั้นแพ้อะไรอ่ะ ไอตัวนั้นแพ้ลมแล้วก็ไม่มีลมซะด้วย อ่ะเอานี่ก็ได้
いただくわ。
จะได้อะไรยังไม่รู้เลย
あら、
โอ้ว้าว
覚悟しなさい。
อ่ะลองดูซิจะได้อะไร อยากรู้ว่าตัวนี้
いただくわ。
โอ้ว้าวอีก
なんてこと。
อ้าว หนีไปซะงั้น
大したことなかったわね。
<laughs> อ่ะไม่เป็นไรนะ เอาของก่อน
これは使えそうだ。
โอเคไปไป เอาของก่อนวิชรอสนะ
もらっとくか。
เก็บของ
取っとくか。
โอเคไปต่อ เราก็นึกว่า จะตีมอนแล้วนะเนี่ย เอ๊ะ เราไปตรงนี้ได้ปะ ไม่ได้เนาะ อ่ะ เราต้องไปตรงไหนล่ะ เราก็งงๆอยู่นะคุณผู้ชม ทางไหนวะ ทางไหนเนี่ย เอาไปเรื่อยๆก่อนนะคุณผู้ชมเรายังงงทางอยู่ว่าทางมันต้องยังไง
消えろ。
เราว่าเรามาจากทางนี้นะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองไปทางนี้ก็แล้วกันนะ เนาะน่าจะไปทางนี้หรือเปล่าก็ไม่ใช่ทางนี้แค่เก็บหีบเฉยๆอ่ะให้มาเก็บหีบก่อนก็ได้
取っとくか。もらっとくか。
ไปไหนต่อดี หรือต้องไปด้านบนด้านบนก็ตันนะคุณผู้ชม อ่ะไปตรงนี้ก็แล้วกันน่าจะไปตรงนี้แหละ
おほう。
แล้วก็ อ่ะเก็บของเก็บของงั้นพวกนี้เราก็ไปมาแล้วหมดเลยเนาะ
取っとくか。
มาเลี้ยวขวา อ่ะน่าจะใกล้แล้วล่ะคุณผู้ชมน่าจะทางนี้เนาะ
役立つな。
น่าจะทางนี้เนาะคุณผู้ชมดูสิใกล้แล้วคุณผู้ชม
取っとくか。取っとくか。
คุณผู้ชมเรายังไม่เคยมาตรงนี้ล่ะ
見えないものを見る。
ต้องตรงนี้แล้วล่ะคุณผู้ชม วาย
取っとくか。
อีตัวนั้นจะมาแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยว
何？
ตีก่อน
みんな油断しないで。
<laughs> เกรดวอร์มนะคุณผู้ชมเกรดวอร์มนี่แพ้อะไรแพ้ลมเนาะ
覚悟しなさい。
อ่ะเกรดวอร์มจ้าโดนกระแทกไปโอ้
倒れ。
1,600
行くぞ。
โอ้โหเลือดเยอะอยู่นะคุณผู้ชม โอ้ 1,900
私の中の竜が解放するわ。
ลาปเนตเอ้ยชาลอตต้าแปลงร่างแล้วนะจ๊ะชาลอตต้าจะไม่ทน
気持ちいい。
เดี๋ยวชาลอตต้าจะใช้
さあ、
อะไรก็ใช้ทอร์นาโดแหละชาลอตต้ามัน
誰から死にたいの？
ธาตุไฟต้องใช้ทอร์นาโด อ่ะทอร์นาโดจัดการจ้ะ
これでどう？
3,000อู้เกือบ 4,000 เลย อู้คริติดคริ
ちょっと厳しいわね。
9อู้คุณผู้ชมฮิวปาร์ตี้แล้วคุณผู้ชม
大丈夫？
ทุกคนสุขภาพดีจ้ะ
任せろ。
แล้วก็มันแพ้ทอร์นาโดใช่ป่ะ ไปทอร์นาโดจัดการ
一気に決める。
7,700วิพอยลัส จะตายไหม
は
อู้ 1,400 อู้ดีวอลได้ด้วย สวยสดงดงามนะคุณผู้ชม
楽勝。余裕余裕。
โยยูโยยูมาแล้ว แล้วก็อ่ะ
役立つな。
จัดการ
これは使えそうだ。
อภี บอ๋อได้เต็นท์ด้วยนะ
消えろ。
คุณผู้ชมเราเพิ่งรู้เราเพิ่งอ่านคุณสมบัติของเต็นท์ว่าแบบเต็นท์มันสามารถพักค้างแรมได้เนาะ
取っとくか。消えろ。
ดีเลยคุณผู้ชมเอ๊ะ หีบอันนั้นยังไม่เปิดเหรอ
粉砕。
อ่ะเปิดก่อนนะ
取っとくか。
เปิดหีบก่อนเปิดหีบหีบสุดท้าย
粉砕。見えないものを
โอเค
見る。そこだ。
โอเค
これは使えそうだ。
โอเคไปไป เอาล่ะเอาล่ะ
取っとくか。
เอาล่ะเอาล่ะ
役立つな。
จัดการ อุ้ยคุณผู้ชม ตัวนั้นแน่ๆแล้วคุณผู้ชม <laughs> save ก่อนนะ อุ้ย save ก่อนนะคุณผู้ชมเราต้องดูก่อนมันธาตุอะไรนะคุณผู้ชมเผื่อครั้งนี้เราสู้ไม่ได้เราจะได้ปรับเปลี่ยนธาตุให้เหมาะสม นะคุณผู้ชมนะถ้าจะตัวมันใหญ่ขนาดเนี้ยคุณผู้ชมเราแอบได้ไหม เราแอบก่อนนะคุณผู้ชม ตัวนี้แน่ๆคุณผู้ชมจะใหญ่ขนาดเนี้ย แต่ว่าเราขอของก่อน เนาะ
これは使えそうだ。
<laughs> เราขอของมี safety ring ด้วยนะ เอ๊ะเราว่าเรา
見えないものを見る。
หีบหายไปอันหนึ่งอ๋อ
これは使えそうだ。
อ่ะคุณผู้ชมเราขอ equip นิดนึงนะคุณผู้ชม ดูซิว่ามีอะไรที่แบบ <laughs> ช่วยได้บ้างหรือเปล่า อ่ะคุณผู้ชมเสร็จแล้วคุณผู้ชมมาเราจะสู้กับตัวนี้แล้วนะคุณผู้ชม
遊んであげるわ。
โวเทคนะคุณผู้ชม
覚悟しなさい。
เอ๊ะแต่ทำไมโวเทคทำไมมันดูเหมือนกับ ทำไมมันดูไม่ทำเหมือนเพลงเป็นบอสเลยเท่าไหร่อุ้ยคุณผู้ชมตัวนี้มันแพ้น้ำ <laughs> คุณผู้ชม มันแพ้น้ำเราเพิ่งเอาน้ำออก <laughs> ทำไมมาแกล้งเราอย่างนี้ล่ะคุณผู้ชม อ่ะคุณผู้ชมก็ เดี๋ยวนะ มันมีขาไหม ไม่มีขานี่คุณผู้ชมแต่ตัวมันดูใหญ่นะคุณผู้ชม900
竜が
อ่ะน้ำ
来る。
วิกน้ำใช่ไหม อู้1,800เลิศเลิศคุณผู้ชมน้ำ
覚悟はできた？消してあげる。
1,300โอ้ตีที
私の番ね。
โอ้โหตีที1,000เลยเหรอคุณผู้ชม คุณผู้ชมเราก็ดันมิเนซ่าเราไม่มีน้ำอะคุณผู้ชม ไฟนี่มันจะต้านหรือเปล่า ไม่ไฟไม่ได้ต้านนะคุณผู้ชมเอาไฟแล้วกันนะคุณผู้ชมลองไฟดูซิเผื่อจะแรงขึ้น1,100
竜が
โอ้คาริคาโลโกรธแล้ว
来る。羨ましい竜よ。
คาริคาโลจ้าจัดการมังกรหน่อยจากสงสัยมังกรตัวนี้จะนั่นคุณผู้ชม มังกรตัวนี้จะยังไม่ใช่ guardian เนาะ
私に力を貸せ。
แต่มันตัวใหญ่มากเลยคุณผู้ชมตัวใหญ่จนแบบนึกว่าเป็น guardian น่ะ
これで殺せる。
เฮ้ย อ่ะลอง guardian ก่อนนะคุณผู้ชม จัดการมัน อู้ 5,200เลิศมากเฟียเกตเต็มยัง1,300โอ้ยังอุ๊ยโอ้ยคุณผู้ชม
覚悟はできた？これでどう？鼓動を感じる。
เลยเพิ่มทีหมื่นเลยเหรอ โอ้โหคุณผู้ชมถ้าจะเพิ่มที10,000นี่แบบอุ๊ยมันต้านทอร์นาโด
やってやる。
โอ้ยคุณผู้ชม อย่างนี้ต้องใช้มัน Dragon Awaken 2ตัวซ้อนนะคุณผู้ชมถ้ามันจะเพิ่มเลือดที10,000 อ่ะ
私の番ね。倒れちゃダメよ。
หรือเราควรจะใช้พวก buff พวกอะไรพวกนี้ดีนะคุณผู้ชม
ちょっと
โอ้โห
鼓動を感じる。
พัน โอ้เมเนซ่า
私の中の竜。
เมเนซ่า Dragon Awaken แล้วคุณผู้ชม
逃げるわけにはいかないの。
เป็นไงบ้างลุ้นจังเลย เมเนซ่าถ้าใช้ Dragon Awaken ของ
あなたは今から終わる。
ถ้าใช้ดีวอลของเมเนซ่าดีไหม คุณผู้ชมเราขอฮิวหมู่ก่อนแล้วกันคุณผู้ชมเราจะไม่ประมาทนะคุณผู้ชม
助かる。
ชาลอตเลือดเต็ม
やってやる。
แล้วก็จัดการ
くらえ。
เลือดโอ้5,000 เลิศเลิศ
行くわよ。
เอาเลยจัดการ1,400
消してあげる。
私の番ね。
เมเนซ่าเมเนซ่าต้องดีวอลได้แล้วนะเมเนซ่า
これで決めるわ。
ดีวอลเลยจ้า จัดการรัวๆต้องตายนะอู้ตายได้ตายได้แล้วได้แล้วคุณผู้ชม เขายังชั่วนึกว่าจะไม่รอด ได้ Vortex มานะคุณผู้ชม
さあ、
อ่ะคุณผู้ชมมันไม่ใช่บอสเหรอ
先に進みましょう。
<laughs> แต่ตัวมันใหญ่มากเลยนะ อ่ะคุณผู้ชมสรุปว่า มันอาจจะเป็น mini boss ละมั้งคุณผู้ชมเนาะเพราะว่าทุกตัวได้ท่าไอ้ Dragon Claw หมดเลยนะคุณผู้ชม
よっと、ほい。
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวขอตัดจบตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกด
よっと。
subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็มาพูดคุยกันเนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
絶対に勝ってみせる。覚悟しなさい。